ปรบมือให้เขาด้วยครับ ULZZang มาเลยนะฮะ รันลำดับมาเป็นวงที่ 4 นะครับ อ่ะ เรียงหน้ากระดานกันเข้าไว้ครับ เฮ้แล้วมาถือวงด้วยนะฮะ ไม่ต้องสงสัยครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วฮะผู้จัดการวงมาใช่ไหมฮะ <laughs> นะฮะมานั่งอยู่ตรงนี้เลยโอเคอ่ะให้พูดถึงวันนี้นิดนึงเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะฮะทีละคนเลยอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับที่เราแนะนำตัวไปแล้วนะวันนี้อีกครั้งหนึ่งและขอบคุณพี่ๆกรรมการด้วยละกันที่
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งรอบชิง
ให้โอกาสนะมาในรอบที่ลึกกว่าครั้งก่อนนั่นเอง
โอเค
นะแนะนำตัวละกันผมตั้มนะครับโค้ชเป็นคังเดียวครับ
สวัสดีครับ ผมปาร์คครับโค้ชเป็นดงแฮครับ
สวัสดีครับผมตั้มครับโค้ชเป็นเยซองครับ
สวัสดีครับพี่คอฟฟี่ครับ cover เป็นฮีชอนครับ สวัสดีครับบิ๊กครับ cover เป็นอุนยอกครับ สวัสดีครับแม็กครับ cover เป็นพยูครับ สวัสดีครับบอยครับ cover เป็นอีบูบอมครับ สวัสดีครับอุ้มครับ cover เป็นคังอินครับ สวัสดีครับเจครับ cover เป็นชีวอนครับ สวัสดีครับพัดครับ cover เป็นเรียวครับ สวัสดีครับไผ่ครับ cover เป็นซองมินครับ สวัสดีครับเบิร์ดครับ cover เป็นอีพิกครับ
จะรอบที่เราออดิชั่นหรือว่าจะรอบนี้ก็นะฮะกองเชียร์หนาแน่นสังเกตดีๆวันนี้มีป้ายมาด้วย บอกแล้วให้ทำป้ายไฟมันเลย <laughs> เอาละครับมาถามหัวหน้าวงนิดนึงแล้วกันวันนี้เป็นไงหลังจากวันนั้นที่เราประกาศรายชื่อนะครับ15 วงที่เข้ามาชิงชนะเลิศในวันนี้แล้วหลังจากวันนั้นปุ๊บมาถึงวันนี้เราซ้อมกันไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เรียกได้ว่าซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวัน
ช่วงเย็นนะฮะหลังจากเลิกเรียนเลิกทำงานก็มาซ้อมกันทันทีเลยครับผมเพราะว่าเตรียมที่จะขึ้นงานนี้ด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่างานนี้ค่อนข้างที่เป็นงานใหญ่ของพวกเรานะยังไม่เคยที่จะเขาเรียกว่าอะไรแข่งประกวดหรือว่าชิงแชมป์ ไม่มีเลยนะเป็นเวทีแรก
ก็คือส่วนใหญ่มาเต้นโชว์ด้วย
ใช่ครับ
โอเคนะครับขอถามนิดนึงคือ วันนั้นดูULZZangเต้น ที่เราได้เจอกัน2 ครั้งแล้วนะครับสมาชิกคนที่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ไปไหนตัวใหญ่ๆชื่ออะไรนะรู้ไหมรู้ไหม
ถูกแล้ว
<laughs> ไปไหน
กลับบ้านครับ
อ๋อกลับบ้านนะครับ
พอดีว่าต้องไปหาที่บ้านมีงานด่วนจริง
อ๋อนะครับเราก็ยังดีนะเรายังมีบอกว่าสมาชิกที่สามารถมาทดแทนกันได้
ได้ครับ
นะครับให้พูดถึงชื่อวงหน่อย ULZZang ครับ ใครเป็นคนตั้ง
ก็ เราพวกเรา brainstorm กันตั้งไว้คือรวมหัวกันว่าจะเอาชื่ออะไรนะหลายๆชื่อ
อ๋อ
list กันมาแล้วก็สรุปก็คือได้ชื่อ ULZZang นั่นเอง
ขอความหมายนิดนึง
ก็เป็นศัพท์ของเน็ตไอดอลของเกาหลีครับผม
อ๋อ
ไว้เป็นศัพท์ของพวกวัยรุ่นนะฮะใน ดาวที่แบบใช้กับเรียกคนน่ารักคนที่ smart คนที่เก่งแล้วมีความสามารถ
อ่าฮะ โอเคนะครับให้ฝากอะไรถึงแฟนๆเลยแล้วกันวันนี้นะครับหลังจากโชว์จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ
ก็ขอบคุณนะครับแฟนๆนะแฟนคลับนะฮะแล้วก็คณะกรรมการนะครับเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวที่ให้พวกเราULZZangนะครับได้เข้ามาในรอบลึกขนาดนี้ด้วยนะครับผมอ่ะมีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหม
ให้ฝากถึงแฟน
อยากให้ใครฝากบ้างครับ
ๆแล้วกองเชียร์เยอะขนาดนี้จะเลือกกันถูกไหม
อ่ะ ให้ใครอยู่แล้วกัน ที่ฝากกับ คณะกรรมการแล้วก็น้องๆที่มาในวันนี้หน่อย
ให้เลือกกันเองเลยอ่ะมาหนึ่งคนครับเร็ว ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย ฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็คณะกรรมการนิดหนึ่ง
นิดนึงต้องใช้ภาษาเกาหลี
ก็ขอคะแนนด้วยนะครับ พวกเราทำกันเต็มที่แล้วครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความครับ ในบอกใช้ภาษาเกาหลีไง
ต้องกระซิบต้องกระซิบ
อ๋อตะกสิบนะครับโอเคอ่ะยังไงนะครับวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะได้รับความประทับใจไปกับULZZangด้วยนะครับปรบมือพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในการประกาศผลอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ให้ULZZangพักก่อน นะครับให้ULZZangพักก่อนนะครับโอเค เอาละครับ เอาเก็บอุปกรณ์กันก่อนนะฮะ